สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว Nokia Lumia 620 กันนะครับ บางท่านนี่ไม่มั่นใจว่าจะมีแอปอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้พวกเราก็จะหยิบยกมาเป็นบางแอปนะครับที่น่าสนใจให้พวกเราได้เลือกได้เล่นกันนะครับ ตัวแรกกันเลยนะครับ แอปตัวนี้นะมีชื่อว่า Here Drive นะครับผม บางทีอยากจะพากิ๊กออกไปเที่ยวนะ แต่ถ้าขับรถไปไม่ถูกนี่ก็ขอแนะนำแอปนี้เลยนะ Here Drive นี่นะก็เหมือนแอปพลิเคชัน Navigator ทั่วไปนะ แต่ว่าจะพิเศษกว่าก็คือมันจะช่วย support กับการขับรถเรานะทีนี้เราจะลองเซตค่าไปที่เดอะมอลล์บางกะปิดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ เดอะมอลล์บางกะปินี่ก็อยู่แถวลาดพร้าวนะครับ สาวสวยๆนี่เต็มเลยนะครับ <laughs> ทีนี้ก็จะขึ้นนะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับ มันก็จะบอกครับว่าระยะห่างจากที่เราอยู่กับที่เราจะไปเดอะมอลล์บางกะปินี่มีระยะทาง 24 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เราก็กด drive to นะครับ เราทีนี้ GPS ก็จะ บอกระยะทางการขับรถให้เรานะครับแม่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะขับรถไปเที่ยวกับกิ๊กได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวหลงทางเลยนะครับ <laughs> แม่ มาที่แอปตัวต่อไปเลยนะครับ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Hardware Take นะครับ สมัยก่อนนั้น Windows Phone ก็จะไม่มีแอปประเภทนี้เลยนะครับ ตอนนี้ทางผู้ผลิตก็เลยทำออกมาให้ ผู้ใช้งานนี่ได้ลอง test กันดูนะครับ ต่อไปจะเป็น ส่วนของการ test ฮาร์ดแวร์ของเครื่องเรานะครับ เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดฮาร์ดแวร์ในเครื่องของเรานะครับ ก็จะมีแยกบอกนะครับว่าเป็น test screen test ฮาร์ดแวร์นะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เราก็จะมาหาจุด Dead Pixel นะครับ เราก็จะมาดูกันว่า แต่ละสีก็ตรงตามเฉดกันดีครับ ไม่มีจุดไหนที่เป็นจุดบอดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการทัชสกรีนนะครับ ว่ามีส่วนไหนไหมที่เป็นจุดบกพร่องของหน้าจอทัชสกรีนของเรานะครับ ก็ลอง test ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาตรงไหนนะครับกดโอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของ multi-touch นะครับแล้วก็ ลอง touch ดูก็คือ touch ได้ 10 นิ้วแล้วนะครับ โอเคนะ ก็ถือว่าทางผู้ผลิตนี่ก็ทำออกมาได้ดีในส่วนหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่แอป Office เลยนะครับ เพราะว่าระบบปฏิบัติการ Microsoft เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ Office เลยนะครับ เป็นจุดเด่นของ Microsoft เลยก็ว่าได้นะ แม่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาโดยแท้เลยทีเดียวนะ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าในทุกระบบปฏิบัติการเนี่ยก็จะมีแอป Microsoft แต่ว่าอันนี้จะเป็นแอปที่คลอดออกมาแท้ๆจาก Microsoft เลยนะ เราก็จะเข้ามาดูนะครับว่ามันเสถียรหรือข้างในมันมีอะไรยังไง ผมก็โหลดไฟล์หลายๆประเภทมานะครับ ตอนนี้อยู่ในเครื่องผมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะลองมารัน Microsoft Word ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็หน้าตาง่ายๆนะ ก็เปิดไฟล์ Microsoft Word ได้ แก้ไขตัวหนังสือได้ อยากจะเขียนอะไรฝากถึงกิ๊กของคุณก็ทำได้ง่ายๆนะ แค่ปลายนิ้ว แต่ก็จะใส่ฟอนต์ใส่อะไรไม่ได้มากนะ ก็ <laughs> อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่านี่คือโทรศัพท์นะ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ PC แต่อย่างใดนะ นี่ PowerPoint เราก็เปิดได้นะแหม เราจะนำผลงานมานำเสนอมา present กัน ก็ไม่ยอมให้น้อยหน้าคอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียวนะ ก็ present ได้นำเสนอได้ ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคอมพิวเตอร์เลยนะ ก็โอเคละครับ ก็ถือว่าทางผู้พัฒนาระบบนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน PowerPoint นี่จะใส่ แอนิเมชันมาใส่ฟีเจอร์อะไรมาก็ <laughs> เครื่องนี้ก็รันได้หมดนะครับ ใส่ๆมาเถอะครับ ต่อไปเราจะมาดูโปรแกรมแชทยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือโปรแกรม Line นั่นเองนะครับแหมสำหรับอินเทอร์เฟซนะครับของ Line บน Windows Phone เนี่ย ก็จะแตกต่างจากระบบปฏิบัติการอื่นๆอยู่บ้างนะครับ ส่วนหลักการพื้นฐานด้านการใช้งานนี่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากระบบอื่นๆเลยนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดก็อยู่ตรงที่ว่าไม่สามารถซื้อสติกเกอร์ได้นะครับ และก็โทรผ่าน Wi-Fi ไม่ได้ด้วยนะครับ อาจจะต้องรอการพัฒนาระบบจากผู้ผลิตแอปอีกทีนะครับ เข้ามาดูในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายกับระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนนะครับ ก็แจ้งเตือนกันได้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ notification หรือจะเป็นการแจ้งเตือนที่เราไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับ ก็แจ้งเตือนได้ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองส่งแชทผ่าน iPhone แล้วกันนะครับ ส่งเข้ามาใน Nokia Lumia 620 เราก็จะเห็นว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นมาด้วยนะ ก็ไม่ดีเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ มาดูในส่วนของแชทกันบ้างนะครับ ถ้าเราอยากจะแชทคุยกับกิ๊ก เราก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายนะครับ นี่พูดถึงก็มาเลยนะครับ น้องเชอรี่ น้องเชอรี่คนสวย เราก็พิมพ์คุยได้ปกติ หรือเราจะส่งสติกเกอร์ที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วก็ได้นะครับ ถือว่าไม่แตกต่างกันมากครับกับระบบปฏิบัติการอื่นๆ ก็ถือว่าใช้ได้ง่ายได้ลงตัว ถ้าเราจะแชทคุยกับกิ๊กหรือเมียน้อย เราก็สามารถหลบเมียหลวงได้อย่างสบายนะครับ แม่ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมกันดูดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขอบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ใช้หัวสมองมากนะครับ บางครั้งเราก็ต้องใช้หลักการฟิสิกส์การคำนวณกฎของนิวตันมามากมายเลยนะครับ Angry Bird นั่นเองนะครับ แม่ <laughs> แม่เสียงดนตรีเนี่ยบ่งบอกอายุของผู้เล่นเลยนะครับ การซูมเข้าซูมออกก็เป็นไปได้ราบรื่นนะครับ เกมที่แล้วก็เป็นการทดลองเล่นเกมใน Nokia Lumia 620 นะครับ อาจจะเป็นเกมที่เบาเครื่องสักหน่อยนะอาจจะเป็นเกมเด็กๆ ทีนี้เราจะลองมาเล่นเกมอื่นๆนะครับ ที่ใช้กราฟิกสวยงาม เราจะมาดูกันนะว่ามันจะทำดีออกมาดีไหม เกม Crimson Dragon Side Story
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby it's alright so I will live my
ก็เป็นเกมแนวมังกรนะครับ ก็บินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีศัตรูลงมาให้เรายิงไปเรื่อยๆนะครับ งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนละกันนะครับ กลับมาสรุปกันนะครับ หลังจากไปเล่นเกมมาก็ ขอสรุปเลยครับว่า Nokia 620 นี่ก็ถือว่าการเล่นเกมก็สอบผ่านครับทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะ แอปสุดท้ายนะ เราจะมานำเสนอการดาวน์โหลด YouTube นะสำหรับพวกที่ชอบดูโคโยตี้หรือจะเป็นนางแบบเซ็กซี่ตาม YouTube นะ ชื่อแอปก็ TubePro ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะ ยิ่งถ้าเรามี Account ของ Gmail อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลย สามารถล็อกอินเข้ามาเพื่อใช้ในส่วนต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นเลยนะ มันเยี่ยมตรงที่เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอมาดูแบบออฟไลน์ได้ไม่จำกัด เราก็สามารถทำได้โดยการค้นหาวิดีโอ ผมจะลองค้นหาเป็น Lumia 620 ละกันนะ นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว
Just come and get me.
เราก็แตะเข้าไป เราจะเห็นว่ามีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับ มีให้เราเลือก ทั้งแบบ HD และ Full HD นะครับ เราจะลองโหลดมาดูสักหน่อยนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่ามันจะโหลดมาได้เร็วไหม หรือจะเป็นยังไง โอเค ทีนี้เราก็โหลดมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะถูกเก็บไว้ในส่วนของ My Download เราก็จะเห็นในส่วนที่เราดาวน์โหลดมาไว้ ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำการเล่นหรือจะลบ หรือจะแชร์ไปที่คอมพิวเตอร์ก็ทำได้โดยปลายนิ้วเลยนะ โดยการใช้ Wi-Fi นะ ไหนเรามาลองเปิดเล่นกันดูสักเล็กน้อย โอเค เราทีนี้เราก็จะเห็นว่า แอป TubePro เนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาได้ง่ายๆ แล้วยังจะให้เราได้เลือก คุณภาพของวิดีโออีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ ควรจะมี ติดไว้กับโทรศัพท์มือถือของคุณเลยนะครับ ผมว่า Nokia Lumia 620นะมันเป็นสุดยอด Windows Phone นะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมวลมนุษยชาตินะ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาโดยแท้เลยทีเดียวนะ ผมว่ามันครบนะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมฟังเพลง หรือว่าเวลาคุณออกไปเที่ยวกับกิ๊กหรือเมียน้อย คุณก็สามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือคุณดูคลิปหมอนวดสาวแสนสวย หรือจะเป็นโคโยตี้ ถ้าคุณถูกใจ คุณก็สามารถโหลดมันเก็บไว้ได้โดย Nokia Lumia ของคุณนะ ผมว่าอนาคตนะมันควรจะถูกออกแบบโดยโทนี่สตาร์คเพื่อให้ Nokia Lumia ของคุณเนี่ยมันพิเศษกว่านี้ ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะทอดไข่ได้ด้วยมือถือของคุณ เวลาเช้าๆ คุณอาจจะหยิบมือถือของคุณออกมาต้มน้ำร้อนเพื่อชงกาแฟ ที่สำคัญนะ ผมอยากจะให้มันต้มมาม่าได้ด้วยซ้ำ เพราะบางทีมันจำเป็นนะ เวลาคุณเอาเงินไปกินเหล้าจนหมดนะ คุณอาจจะต้องกลับมากินมาม่าก็ได้ เพราะเงินของคุณกินเหล้าไปหมดแล้ว